เกี่ยวข้าวจ้า มาเกี่ยวข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อโหนพนักงานเกี่ยวข้าวจ้า แดดคักมื้อนี้ก็ได้ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ เกี่ยวข้าวกับม่วนม่วนพี่น้องเอ้ยหมู่หลายโหนมาเด้อมาเกี่ยวข้าวซอยกันเด้อจ้าเด้อ
เอาเฮ็ดบ่เป็นน่ะเป็นเป็นเต้
พนักงานเกี่ยวข้าวจ้า ข้าวก็งามงามคักพี่น้องเอ้ยปีนี้ ผู้ใดก็ได้ข้าวคักปีนี้ อันนี้คือวิถีชาวไร่ชาวนาเฮานะจ้า มาจ้า มาหาเกี่ยวข้าวใส่กันเด้อ แล้วละบ่ทางใดนะ ทางนี้อันเอาคนเกี่ยวเอาเด้อจ้าเด้อ หลายคนเกี่ยวนำกันจ้าพี่น้องม่วนม่วนคัก หลายคนทางเว้าอยู่ทางโซเล่กันนะจ๊ะเนาะ มามาจ้า มาเบิ่งคนเกี่ยวข้าวนำกันจ้า หมู่หลายคนหลายเจ้าเนาะค่ะเนาะ สู้คนก็สู้เว้า สู้คนก็สู้เกี่ยว ฮอดยามเที่ยงกันแล้วคือเก่าจ้า
ตอนแรกสิไปของไฟอีก
ตอนแรกก็มาเกี่ยวต่อเพื่องให้เขาหั่นเด้ ตอนเช้าก็เกี่ยวข้าวได้ตอนแรกมากก็เกี่ยวต่อเพื่องจ้า
เพื่อให้ขาย
ต่อเพื่องให้เจ้าภาพนี่ล่ะ